ไฟโบเนี่ยผมต่อให้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับเกม Ragnarok X Next Generation อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง นะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ set skill สำหรับสายล่าบอสนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะไม่ใส่การ์ดเลยสักใบนะครับ จะไม่มีการใส่การ์ดธาตุนะครับ ที่อาวุธจะประมาณนี้ส่วนเซต skill ที่ใช้นะครับ วันนี้จะทดสอบอยู่ สอง เซตนะครับ หนึ่ง คือเป็นใช้ skill ไฟโบเลเวลห้านะครับ อีกอันนึงก็คือ Napalm Beat เลเวลเจ็ดนะครับ ควบคู่ไปกับ Napalm Vocal นะครับเลเวลหก Amplify เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ใช้นะครับ จะทำการปิดไว้ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากไฟโบกันก่อนนะครับ ปิด สาม skill ไว้นะครับ ผมจะทำการโจมตี monster นะครับ ประมาณ สามสิบ วิ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ กด auto ไปเลย ไฟโบเนี่ยผมต่อให้เลยนะครับ มีการใช้ขั้นหน้าของอาวุธเงาด้วยนะครับ เพิ่มสัมประสิทธิ์เนี่ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแรงที่ สามสิบ วินาทีครับ ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ มาดูในส่วนของการใช้ skill เซตที่สองกันนะครับ ผมจะใช้ Napalm Vocal แล้วก็ Napalm Beat นะครับ สอง skill นี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า สามสิบ วินาทีจะทำได้เท่าไหร่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันมีลุ้นติด critical ด้วยนะครับ ถ้ามันฟลุกหน่อยเนี่ยจะขึ้น Intense Telekinesis นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปอีก แปดหมื่นห้าพัน แล้วนะครับอ่ะที่ สามสิบ วิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน นะครับ ต่อมานะครับเราจะทำการ test กับมอนธาตุดินนะครับ test กับมายา เราจะใช้ไฟโบก่อนนะครับ สามสิบ วินาทีจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปรับชมกันครับค่อนข้างแรงเลยนะครับ ธาตุไฟมันชนะธาตุดินอยู่แล้วนะครับ มันจะค่อนข้างเห็นผลนะ สิบ วินาทีสุดท้ายครับ สำหรับธาตุไฟนะครับที่ใช้ไฟโบเนี่ย สามสิบ วิจะอยู่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน แล้วกันนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามา test skill Napalm Vocal กับ Napalm Beat นะครับ สามสิบ วินาทีจะได้เท่าไหร่ไปดูกันครับ อันนี้จะโชคร้ายหน่อยนะครับ ไม่ติด Intent เลย ห้าวินาทีสุดท้ายครับ แปดหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ มาถึงช่วงสรุปผลนะครับ โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมมองว่า skill Napalm Vocal จะแรงกว่า Firebolt เพราะว่าถ้าติด Intense Telekinesis บ่อย และติด Critical บ่อยเนี่ย มันจะทำ damage ได้สูงกว่า และยิ่งถ้าเรามีค่าลดไล่ที่สูงขึ้นนะครับ Napalm Vocal ของเราเนี่ย ก็จะอัพขึ้นไปได้อีกทุกครั้งที่อัพ skill ก็จะทำให้แรงขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเราใส่การ์ดงูอีกสามใบก็จะแรงขึ้นแบบทวีคูณเลย สุดท้ายแล้วนะครับ การ test นี้ผมมองว่าเราใช้ Napalm Vocal จะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ เพราะมันจะไปตีได้หลากหลายกว่านะครับ เราจะไม่ได้สนธาตุเลย เราจะไปตีธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟ เราก็ใช้ Napalm Vocal ได้ ซึ่งถ้าเราใช้ Firebolt เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่เยอะนะครับ เพราะว่ามันสามารถตีแรงแค่ธาตุดินเท่านั้น เอาเป็นว่าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ อี พี ถัดไปจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ